สวัสดีเช้าฝนตกค่ะทุกคน เช้านี้ฝนก็ตกตามคาดหมายเลยค่ะ สภาพนะคะเปียกไปหมดนะคะ มาอยากจะส่องกล้องให้ทุกคนดูนะคะ แต่บังเอิญว่าห้องของยัสมินเนี่ยตรงหน้าต่างเต็มไปด้วยภาพวาด
ขา
เข้าครัวกันต่อค่ะ
อะไรคะลูก
Pipi.
Ja der Pipi ลูก Mama ist da หนาวมากค่ะทุกคน ดูสิเมื่อวานอากาศดีดี โชคดีนะคะ เมื่อวานฝนไม่ตกไม่อย่างนั้นพายัสมิน ตอนพายัสมินไปเรียนเต้นคือหมามาไม่รู้จะ หลบฝนตรงไหนเนาะ อะไรคะลูก Wie bitte Ich komme เด็กไปฉี่หมามาก็ต้องตามไปดูอีก Schon drin oder?
เช้านี้ออกไปวิ่งกันไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องมา entertain ด้วยการเปิดซีดีให้เด็กๆฟังค่ะ
โอ้มาฉันโอเค โอ้ อุ้ยเสียเราวิเสียไลเซอร์ลูก Noch leiser Nach vorne nach vorne Nochmal vorne nochmal Das ist super.
Freunde freuen sich mit dir. Alle deine Freunde freuen sich mit dir.
Wie schön, dass du
Geburtstag hast. Wir hätten dich doch sehr vermisst. Wie schön, dass du
Wie schön,
dass du Geburtstag hast. Wir hätten dich sehr vermisst.
ค่ะดูทั้งเซนสิ
Schön, dass du mein Sinn.
อุ้ย Vorsicht. So.
Popolo. Mama Popolo.
ขา
Mama Popo.
เข้ามาเคลียร์ครัวกันต่อค่ะทุกคน นี่นะคะ สภาพ สภาพ ครัวเราไม่เคยหลับไหลจริงๆค่ะ ยัสมินเรียกตลอดเลย อะไรลูก Ja mein Liebling ใช่ป่ะ Ich spring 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 ใช่ป่ะ ต้องไปไหน ขา
Was ich gebastelt habe.
Wie bitte? Was ist das คะ
Das ist eine Fliegfliege.
อ๋อ aber fliegen
Und Das.
Wie man fliegt, wie man fliegt, macht
Warte, ich muss erst mal so. Guck, das ist so ein Riss. Dann macht man so. So. Und
ฟลุกซอยอยู่นี่นี่นี่มามามาให้มาแล้วสิ นี่เดี๋ยวมาม่าจะพาไปดูสตรอเบอรี่ทุกคน ดูสภาพ นี่ วันนี้ฝนตกเฉยเลยใช่ป่ะ ดังนั้นนี่ค่ะมาม่าทำกำแพงให้สตรอเบอรี่นะคะ
Hm.
ระวังลูกลูกจะเอาอะไรคะยัสมิน
Jetzt traurig.
Warum traurig ค่ะ
Ich hab gesagt, kein Flugzeug. Und ich du hast nicht aufgemacht und ich hab dir Geschenke basteln.
ใครอ๋อ อ่า so so Entschuldigung
Guck.
โอเค gib Mama dann gib Mama โอเคค่ะมามา sorry mein Schatzelein ไหน wo ist mein Schatzelein หาไม่เจอ นี่ นี่คือกำแพงสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน
Ich muss eine Erdbeere, eine ganz rote.
ยัด ค่ะ เอาเอายัดมินค่ะ aber du brauchst dein dein Gartenschuh Vorsicht ไป
Kannst du mir helfen?
Vorsicht ไปลูกไป Gartenschuh ก่อนไป
Kannst du mir helfen?
อย่า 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 <laughs> โอ้ยอะไรจะเบอร์นี้ นี่เห็นเปล่ามามาทำกำแพงนะคะ ใช้นี่ค่ะ ที่รองก้นที่ปลูกต้นไม้อะค่ะ นี่นี่นี่ตัวอย่าง นี่ที่แบบรองก้นแบบเนี้ย เออ นางก็เลยห้อยสูงเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวหอยทากงานนี้เนอะเราบอกกลัวหอยทากแล้ว ถ้าหอยทากปีนขึ้นไปก็
Eine ganz rote.
ว้าว สตรอเบอรี่ป่า Ja ja guck mal ค่ะ mal bisschen sauber für dich okay
Aber ist schon sauber vom Regen.
Ja schon sauber vom Regen นะ Lecker ปะ
Lecker!
อืม Lecker ไหมคะ Lecker นะ Wir bisschen noch warten เนี่ย aber sehr schnell wachsen oder?
Und hier ist auch noch eine rote.
Ja ไหนให้มามาดูสิโอ้ ja aber ein bisschen noch nicht sehr นะลูก
Mm.
เฮ้ยนี่นี่ warten morgen
Doch.
นี่ค่ะ ist noch nicht ดูยัสมินค่ะ wir warten bis super rot เลยชัดสิ
Guck.
บอกให้เด็กรอค่ะ
Guck.
ค่ะ aber noch nicht ganz นี่นี่นี่
Doch.
นายค่ะ เด็กไม่ยอมเด็กจะกิน Ein bisschen noch okay
Weiß.
Morgen morgen essen wir morgen นะ คะ
Guck mal, die ist ganz weiß.
ไหนคะ
Die ist ganz weiß.
Ja, das ist noch warten ja das ist sehr weiß นะ bisschen noch warten โอ้ยน่ากินมาก
Die ist, no, Mama, guck mal, die ist rot.
ไหนคะ
Ganz rot.
Ja ว้าว aber noch warten ค่ะ
Mm.
อากาศในบ้านเย็นมากเลยค่ะทุกคน เราก็เลยวางแผนกันไปสระว่ายน้ำกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เสร็จจากกิจกรรมว่ายน้ำแล้วค่ะ แล้วก็ออกมาหาอะไรร้อนๆทานอุ่นๆกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านกันแล้ว แต่ยังไงวันนี้เราก็ plan กันผิดมากๆเลยนะคะ นึกว่ามาสระว่ายน้ำคนจะน้อยที่ไหนได้ต่างคนต่างมาเจอกันที่สระว่ายน้ำค่ะทุกคน วุ่นวายมาก
Traurig fällt.
อะไรคะ
Meine Hand blutet.
Warum?
กลับมาถึงบ้านก็ใช่ว่าจะว่างนะคะ ต้องหากิจกรรมทำกับยัสมินต่อค่ะ เพราะว่าพี่ลูคัสไปอยู่กับปู่กับย่านะคะ มาม่าก็ต้องคอยเป็นเพื่อนเล่นกับยัสมินอย่างนี้ละค่ะ
ไหนหรอ Mama Hand vielleicht, oder?
ยัสมินอยากให้มาม่า paint ให้เป็นยูนิคอร์นนะคะ แต่บอกเลยนะคะ สิ่งที่มาม่าทำได้ก็ทำได้แค่นี้แหละค่ะทุกคน คลิปนี้ขอจบไปแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะคุณ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ